สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ สี่ ดำเนินงานโดยยึดถือหลักการทำงานที่สำคัญของสมาคมแม่บ้านทหารบก คือใส่ใจดูแลสมาชิกด้วยความรักความเมตตา และบริหารงานให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และนโยบายสมาคมแม่บ้านทหารบกสามด้านหลักดังนี้ หนึ่ง ด้านงานเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ สี่ได้จัดและเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆของชาติ ทำนุบำรุงพระศาสนา และการถวายพระเกียรติ แด่พระบรมวงศานุวงศ์ ในโอกาสเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ สอง ด้านงานดูแลกำลังพลและครอบครัว โดยร่วมมือกับโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ จัดโครงการรักสุขภาพครอบครัวกำลังพล เทิดไท้องค์ราชินี เพื่อให้ครอบครัวกำลังพลในค่าย ทราบถึงภาวะสุขภาพและคัดกรองความเสี่ยงของหญิงวัยเจริญพันธุ์ เยี่ยมติดตามการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ สี่ เพื่อให้กำลังใจ รับทราบปัญหาอุปสรรค และช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆ มอบถุงยังชีพ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการครองชีพ มอบอาหารแก่กำลังพลครอบครัว ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ณโรงพยาบาลสนามของกองทัพบกในช่วงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนาม ตลอดจนให้กำลังใจครอบครัวผู้วายชน และร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพเพื่อสดุดีทหารกล้าที่เสียสละชีพเพื่อประเทศชาติทุกนาย สาม การดำเนินงานโครงการหลัก หก โครงการ ประกอบด้วย โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ ปัจจุบันมีบุตรที่มีความต้องการพิเศษที่อยู่ในความดูแล เจ็ดสิบหก ราย และมีคู่สมรสที่ทุพพลภาพที่อยู่ในความดูแล ในโครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพ สิบห้า ราย โดยจัดให้มีการเยี่ยมเป็นทีมสามประสาน มอบเงินช่วยเหลือและสิ่งของจำเป็น ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษ และคู่สมรสที่ทุพพลภาพเข้าร่วมโครงการ ประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ แก่กำลังพลกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัว จำนวน แปดสิบสอง และ สิบสาม รายตามลำดับ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม ปลดหนี้สิน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ปัจจุบันมีกลุ่มผลิตภัณฑ์จำนวน เก้าสิบห้า กลุ่ม ทั้งนี้สมาคมได้เยี่ยมเพื่อให้คำแนะนำในด้านการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และตรงกับความต้องการของตลาด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการบริหารจัดการตลาด โดยสร้างช่องทางประชาสัมพันธ์ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านสื่อต่างๆ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังพลมีรายได้เสริม โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นปลูกจิตสำนึกให้ครอบครัวและชุมชนในหน่วยทหาร ในการคัดแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการจัดตั้งธนาคารขยะ และแปลงขยะให้มีมูลค่า ตั้งแต่ต้นทางในระดับครัวเรือนก่อนนำไปทิ้ง โครงการศูนย์การเรียนรู้จากความร่วมมือระหว่างสมาคมแม่บ้านทหารบก และสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ในการดำเนินโครงการอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ในค่ายจำนวน สี่ ศูนย์ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี และจังหวัดสงขลา โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีที่ตั้งอยู่ภายในค่ายทหารจำนวน เจ็ด ศูนย์ โดยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ สี่ ได้เยี่ยมรับฟังผลการดำเนินงาน การบริหารจัดการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมเสริม ตลอดจนเยี่ยมชมสื่อที่ใช้ประกอบการเรียนการสอน มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ที่เสริมพัฒนาการ และคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กเล็ก จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน ประสานความร่วมมือกับหน่วย เพื่อสนับสนุนการซ่อมแซมสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ภายในศูนย์ เพื่อให้มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยต่อเด็กอยู่เสมอ ในการนี้ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ สี่ ได้มองเห็นศักยภาพของบุตรที่มีความต้องการพิเศษว่า มีพัฒนาการทางอารมณ์ สังคม จิตใจที่ดีขึ้น สามารถใช้ชีวิตประจำวันร่วมกับผู้อื่นได้ และทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ จึงได้บูรณาการโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ เข้ากับ สาม โครงการ โดยวางอยู่บนหลักพื้นฐานของศักยภาพ ความเป็นธรรมชาติของเด็กและหลักการพิทักษ์สิทธิเด็กโดยผู้ปกครอง ดังนี้ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม ปลดหนี้สิน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โครงการศูนย์การเรียนรู้ โดยมีสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ห้า และสาขากองบัญชาการช่วยรบที่ สี่ เข้าร่วมการบูรณาการโครงการในครั้งนี้
การบูรณาการการดำเนินงาน หก โครงการหลักของสมาคมแม่บ้านทหารบก เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของบุตรที่มีความต้องการพิเศษ นายสรสิทธิ์รุจิรางกูล หรือน้องเพียว อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นบุตรของจ่าสิบเอกธนิตรุจิรางกูล กำลังพลสังกัดกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ซึ่งน้องเพียวเป็นผู้พิการทางสติปัญญาและการเรียนรู้ ปัจจุบันได้รับสิทธิผู้พิการของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิต และโรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากภาวะดังกล่าวน้องเพียว มีพัฒนาการทางสติปัญญา และการเรียนรู้ช้าเท่ากับเด็กเจ็ดขวบ และมีปัญหาสุขภาพคือโรคอ้วน และสุขภาพในช่องปาก แต่น้องเพียวก็สามารถช่วยเหลือตนเอง และแบ่งเบาภาระงานในบ้านแก่ผู้เป็นพ่อได้เป็นอย่างดี โดยอุปนิสัยของน้องเพียวเป็นเด็กร่าเริง ชอบร้องเพลง และชอบทำกิจกรรมกับผู้อื่นอยู่เสมอ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ได้เล็งเห็นถึงปัญหาและต้องการที่จะดึงศักยภาพของน้องเพียว มาพัฒนากระบวนการคิดและกระบวนการเรียนรู้ จึงได้ปรึกษากับผู้เป็นพ่อ ถึงการใช้ธรรมชาติบำบัด โดยฝึกให้น้องรู้จักดำรงชีวิต ให้อยู่กับวิถีธรรมชาติ และเป็นที่มาของการนำน้องเพียวมาเข้าร่วมกิจกรรมภายในศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และโครงการศูนย์การเรียนรู้ โดยในกิจกรรมน้องเพียว ได้เรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง การทำปุ๋ยหมักจากน้ำหมักชีวภาพ การเก็บผลผลิตรวมถึงการบรรจุภัณฑ์ ซึ่งน้องเพียวได้ฝึกทักษะกระบวนการคิด และการใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย ให้สัมพันธ์กับการทำงานของดวงตา ภายใต้การดูแลของพี่ๆพยาบาล โรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตอย่างใกล้ชิดจากการดำเนินกิจกรรมได้ติดตามพฤติกรรมของน้องเพียว สังเกตได้ว่าน้องเพียวมีพัฒนาการหลายด้าน ทั้งในเรื่องของพัฒนาการการเข้าสังคม และพัฒนาการทางด้านร่างกาย และที่สำคัญด้านอารมณ์ น้องเพียวมีรอยยิ้ม มีความเพลิดเพลิน สนุกสนานตื่นเต้นกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ ซึ่งสร้างความสุขให้กับตัวน้องเอง และสร้างความภาคภูมิใจให้กับจ่าสิบเอกธนิตผู้เป็นพ่อ ตลอดห้วงการทำกิจกรรม
ลายผ้าบาติกที่เห็นอยู่นี้อาจดูเหมือนเป็นลายการ์ตูนธรรมดา แต่กว่าจะได้ลายที่สวยงามแบบนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะมาจากคนพิเศษ เด็กชายชยางกูลเพชรแก้วหรือน้องเคนอายุ สิบหก ปี มีภาวะออทิสติกตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งมีจ่าสิบเอกมณะเพชรแก้ว ผู้เป็นพ่อ คอยดูแลให้ความช่วยเหลืออยู่ไม่ห่าง ปัจจุบันน้องเคนศึกษาอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สาม อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา จากภาวะออทิสติก ทำให้น้องเคนไม่สามารถพัฒนาทักษะทางสังคมและสื่อสารได้ตามวัย แต่น้องเคนเป็นคนช่างสังเกต ชอบดูการ์ตูนและชอบวาดรูป สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันฐานราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ห้า ได้เห็นความสามารถในการวาดรูปของน้องเคน จึงได้นำลายการ์ตูนที่น้องวาดมาลงลวดลายบนผืนผ้าบาติก ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาอาชีพเสริมและผลิตภัณฑ์ของสมาคม ที่ส่งเสริมให้แม่บ้านทหารบกมีรายได้ นางอรพิน หิรัญคต ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันฐานราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ห้า เปิดเผยว่า โครงการนี้เกิดจากดำริของท่านประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ สี่ ซึ่งอยากให้นำศิลปะบำบัดมาประยุกต์ใช้ในเด็กกลุ่มบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา จากการวิจัยพบว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ สามารถเสริมสร้างพัฒนาการ และช่วยบรรเทาปัญหาทางด้านอารมณ์ จิตใจ และพฤติกรรม ดึงศักยภาพที่มีอยู่มาใช้ได้อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้น และจากการเข้าเยี่ยมน้องเคน ก็พบว่าน้องมีสมาธิที่ดีเมื่อวาดรูป สามารถควบคุมอารมณ์ให้อยู่นิ่ง มีสมาธิมากขึ้น สำหรับผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก ก็จะมีการวางจำหน่ายบนเว็บไซต์ สมาคมแม่บ้านของหน่วยต่อไป จากการดำเนินงาน หน่วยได้ติดตามพฤติกรรมของน้องเคน ก็พบว่าน้องเคนมีพัฒนาการด้านต่างๆ เป็นไปในแนวทางที่ดี มีสมาธิกับการทำกิจกรรม สามารถจดจ่อกับสิ่งที่สนใจได้นาน ส่งผลให้นำไปสู่การเรียนรู้เรื่องที่สนใจได้มากขึ้น นอกจากนี้น้องเคนยังสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ อาการก้าวร้าวที่เคยมีลดลงอย่างเห็นได้ชัด และจากการสังเกตพฤติกรรมข้างต้น พอที่จะลงความเห็นได้ว่า ศิลปะบำบัดสามารถทำให้น้องเคนมีพัฒนาการและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และยังสามารถสร้างรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ สร้างความภาคภูมิใจให้กับน้องเคนและครอบครัว
น้องโฟโมสหรือนายนพรัตน์จารุตัน อายุ สามสิบสาม ปี มีภาวะบกพร่องทางด้านอารมณ์และพฤติกรรม เป็นบุตรของร้อยโทสมคิดจารุตัน น้องมีพฤติกรรมชอบอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรซ้ำๆ เหม่อลอย ในบางครั้งน้องมีอารมณ์ฉุนเฉียว และแสดงออกถึงพฤติกรรมก้าวร้าว ส่วนความชอบและความสนใจพิเศษคือ น้องชอบแต่งกายด้วยเครื่องแบบทหาร ปั่นจักรยานไปเก็บขวดพลาสติกบริเวณถังขยะและสถานที่ต่างๆ ภายในค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเพื่อจำหน่าย ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขา กองพันส่งกำลังและบริการที่ สิบสี่ กองบัญชาการช่วยรบที่ สี่ เห็นถึงความสนใจพิเศษของน้องโฟร์โมสจึงได้ชักชวนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม โดยนำขวดที่เก็บได้ไปฝากขายที่ธนาคารขยะ และหน่วยได้จัดพื้นที่ไว้สำหรับน้องโดยเฉพาะ โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ดำเนินการสองรูปแบบคือ การดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการบริหารจัดการขยะ เป็นการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดผลกระทบต่อที่พักอาศัย สิ่งแวดล้อม สุขภาพของกำลังพลและครอบครัว มีรูปแบบการดำเนินการอย่างเป็นระบบ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหน่วยและกำลังพลในรูปแบบของธนาคารขยะ จากการที่เจ้าหน้าที่พยาบาลได้มาสังเกตพฤติกรรมหลังจากน้องโฟร์โมสได้เข้าร่วมทำกิจกรรมแล้วสักระยะหนึ่งพบว่าน้องโฟร์โมสมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ที่ดีขึ้น มีสมาธิกับกิจกรรมที่ทำ และมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้าง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ พฤติกรรมก้าวร้าวที่เคยมีลดลงจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด กิจกรรมที่ได้เข้าร่วมสามารถพัฒนาการพฤติกรรมทางด้านอารมณ์ให้น้องโฟร์โมสได้เป็นอย่างดี เด็กพิเศษก็คือเด็กทั่วไป ที่ต้องการเพื่อน ต้องการสังคม ต้องการโอกาส และการยอมรับจากบุคคลอื่น
สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ สี่ ในฐานะแนวหลัง จะมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงาน ดูแลทุกสุขของครอบครัวกำลังพล และช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกซึ่งกันและกัน และพร้อมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญให้ครอบครัว เพื่อให้พ่อบ้านปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ สมดังคำขวัญของสมาคมแม่บ้านทหารบกที่ว่า ครอบครัวเข้มแข็งเป็นแรงใจให้ทหารกล้า